ติ๊กนะคะ ท่านใช้ปุ๋ยน้ำของเรา ก่อนที่ยังไม่ใช้หน้ายางเป็นยังไงคะลุง
เออหน้ายางมันแห้งกรีดดังควักควักควักหรือมันแข็ง
อ๋อหน้ายางมันจะแข็งนะคะ แต่พอใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
กรีดง่าย ง่ายน้ำยางก็ออกสม่ำเสมอ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวให้ท่านกรีดให้ดูเลยนะคะ
นะ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ น้ำยางจะออกสม่ำเสมอนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ ไหลดีมากค่ะ
บ่ดังแห้ง
ขนาดมีดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ไม่ค่อยคมนะคะ เห็นไหมคะ
โอ้ยมีดบ่ฝนเนาะ
<laughs> ไม่เคยรับคมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นยางของเราวันนี้ท่านก็มาฉีดหน้ายางด้วยนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะเอาให้ท่านฉีดโชว์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราไปดูต้นต่อไปดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ มาดูกระแป๋งเลยนะคะ
ละสองมีด
สองมีดเต็มกระแป๋งนะคะ เอาดูต้นต่อไปค่ะ โอ้ โอ้ ออกดีมากเลย ไหลปิ่มๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โอ้โอ้ดึงมีดออกไม่ทันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นั่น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 
ขนาด
นั่นเห็นไหมคะ
ยางไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยเนี่ย
ยางไม่ได้ใส่ปุ๋ย ท่านฉีดแต่ปุ๋ยน้ำค่ะ ทุกท่านดูเอาเอง ยังอุตส่าห์มีน้ำให้ท่านออกมาด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่หอดปุ๋ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ด
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ดีเด้อ
ฉีดแต่ปุ๋ยน้ำค่ะ ฉีดกี่รอบแล้วคะ
เพิ่งสีดไปสองรอบรอบที่สามวันนี้สีดวันนี้
อ๋อ รอบที่3ท่านฉีดวันนี้นะคะ
เพิ่งจะสีดฮะ
เดี๋ยวครูกุ้งจะพาไปดูตอนที่ท่านฉีดเลยนะคะ โอเคค่ะ
เอายางใส่ทวนทวนเลยเนาะ
ค่ะ เราไปดูวิธีการที่ลุงท่านฉีดนะคะ ท่านฉีดยังไงค่ะ ดูเลยค่ะ ดูเลย ท่านฉีดแบบนี้นะคะ
แค่นี้
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ เห็นไหมคะ
แค่นี้ เดินไว้เลย
โอ้โห
ไปให้เร็วๆเลย
ง่ายๆ สบายๆนะคะ ลุงก็เอาใส่หักนั่งมันไหนไม่ค่อยนั่ง นั่งแรงหลายๆก็พอค่ะ ดูเอาดูเอาวิธีการเห็นไหมคะ
ง่าย
น่านเห็นไหมคะ
ไม่เปียงไม่เปียง
ไม่เปียงเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ชุดหนึ่งได้เป็นปีเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้า